สนับสนุนโดยสามแม่ครัว คุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน 45 ปีอยู่คู่คนไทย
สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาอัปเดตแง่มุมธุรกิจข้อคิดทางการตลาดและไม่พลาดกับเทรนด์เทคโนโลยีนะคะ อยู่กับเราสองคนเช่นเคย มุกธนิการค่ะ
เพนพัสวีค่ะ
หลากหลายช่องทางให้ได้ร่วมพูดคุยกับเราสองคนนะคะ มีทางหน้าเพจ Facebook ค่ะ TNN Live รวมถึง YouTube ด้วย TNN Online เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในช่วงของพักเบรกค่ะ
หลายคนช่วงนี้กำลังตั้งหน้าตั้งตานับถอยหลังนะเข้าสู่ช่วงสิ้นปีนะ
ค่ะ
บรรยากาศบางพื้นที่ก็คึกคักบรรยากาศบางพื้นที่ก็ดูจะซึมเศร้าเหงาหงอยนะการปรับตัวของธุรกิจก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมก็ต้องปรับตัวไปนะโดยเฉพาะหลายคนบอกว่าไม่รู้สถานการณ์โควิดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาเริ่มกันที่เถ้าแก่น้อยดีกว่านะคะบอกว่าหนักจริงๆเพราะว่าเนื่องจากว่ารายได้ของเถ้าแก่น้อยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนและช่วงนี้ไม่สามารถเข้ามาในประเทศได้ดังนั้นเขาบอกว่าต้องปรับตัวสำหรับองค์กรของเถ้าแก่น้อยนะคะวันนี้เรามาดูกันดีกว่านะกลยุทธ์ของเถ้าแก่น้อยเขาบอกว่าเขาขอ3
ค่ะ
โกด้วยกันมีอะไรอย่างไรบ้างนะคะเถ้าแก่น้อยค่ะเป็นหนึ่งในธุรกิจที่โดนผลกระทบจากโควิดอย่างหนักเพราะว่ารายได้ก็บอกแล้วนะคะมาจากนักท่องเที่ยวค่ะเรื่องนี้คุณต๊อบอิทธิพัฒน์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนยอมรับเลยโควิดก็ต้องทำ